โอเค
ก็แล้วก็เจ็บด้วยแล้วแม่ก็เจ็บด้วยเจ็บแทนลูกอ่ะแล้วเมื่อไหร่เขาจะหายแม่ก็ยังไม่รู้อะไรเงี้ยใช่แล้วฝากผู้ใหญ่ของโรงเรียนนะคะให้มาดูแลหน่อยอะไรเงี้ยมีแต่ผอ.มาจ่ายเงินตามใบเสร็จอะไรเงี้ยอยากให้มาดูแลค่ะช่วยกันดูแลอะไรเงี้ย
ลูกเดินหายแน่นอน
3 เดือนแล้ว
วัน3 เดือนน่าจะ เท่ากันไหม เปรียบเทียบอยู่นะ แค่นี้ มันสบายไหม เดินดูเนี่ยออกแล้วในกระบอกเนี่ยนะ คือเลือดมันเดินเนี่ยเดินไม่สะดวกเพราะมีการอักเสบข้างใน ถูกไหมอักเสบที่กล้ามเนื้อแล้วก็อักเสบที่เอ็นแต่พอมาเที่ยวนี้เลือดเขาเดินสะดวกแล้วพอเราทำผมบอกว่าขอเวลาวันเว้นวันนะ 4-5 วันวันนี้อุณหภูมิสองข้างมันเริ่มเท่ากันแหละ นะแล้วเขาก็วันนี้ที่สิ่งที่เราสบายใจคืออะไรเขางอขาได้ ตอนนี้งอขาและงอละเอียดเองได้หมดแล้วดังนั้นเมื่องอละเอียดเองได้หมดแล้วก็เพียงแต่ว่าคอยอาการอักเสบมันกลับมานิดหนึ่งให้หายนิดหนึ่งอันนี้ก็ต้องใช้เวลา โอเค อันนี้เดินได้แล้วอันนี้เดิน
ดูสื่อหนูเลย
นะ เห็นไหมงอได้แล้วนะ
เออเดี๋ยวหนูต้องเดินอย่างนี้ตลอดแม่ต้องใช้ไม้เท้า
ได้แล้วเดินได้แล้วเพราะฉะนั้นพยายามฝึก
คนละหน
ไหว้พระได้ยัง ไหว้แล้วนะ ไม่ต้องร้องแล้ว
เออไม่ร้อง
สบายแล้ว
ก็เขาบอกว่าเขาดีขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับพยุงตัวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ก็อยากให้หาย
อืม
ค่ะ
เห็นอย่างนี้ดีใจขึ้นไหมครับเบาใจขึ้นไหม
ดีใจค่ะไม่เครียดไม่อะไรเพราะว่าแต่ตอนเนี้ยมันก็ต้องรอดูอีกอะว่าจะหายไหมแล้วแม่ก็ไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนดีนะท่านนี่ช่วยอะไร
อยากฝากถึงอาจารย์ท่านอื่นในการทำโทษนักเรียนหรือว่า อะไรยังไงบ้าง
ก็อยากฝากนะคะเพราะว่าทำโทษนะทำได้แต่ว่าหาวิธีอื่นดีกว่าอย่าไปลุกนั่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเด็กอะเราไม่รู้ว่ารูปร่างเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ ค่ะก็แล้วก็เจ็บด้วยแล้วแม่ก็เจ็บด้วยเจ็บแทนลูกอะแล้วเมื่อไหร่เขาจะหายแม่ก็ยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วฝากผู้ใหญ่ของโรงเรียนนะคะให้มาดูแลหน่อยอะไรเงี้ยมีแต่ผอ.มาจ่ายเงินตามใบเสร็จอะไรเงี้ยอยากให้มาดูแลค่ะช่วยกันดูแลอะไรเงี้ย
นะ เอาสายอะไรนะคอมพิวเตอร์ ม.4 ม.4 ตอนนี้ก็โอเคแล้ว พอแล้ว